ย่างสอนตัวนี้ ก็ก็มาหายนี่เอง
ย่างจักหน่อยก็ย่าง ครับผมมื้อนี้มาอันนี้เนาะสอนปลาเนาะ
จ้า
มื้อนี้มาชนปลาเลย
เพิ่นเอิ้นเอาได้พี่น้องปลาบานเพิ่นวุฒิชัยฟาร์มนะคะ
อันนี้ไม่ได้ซ่อนดักเอาเลย
เอิ้นผู้เอิ้นไอ้ข้อกระสังเอิ้นก็มาปลาเบาง่ายง่ายพี่น้องเอ้ย
แม่น เรียนวิชากับไก่ทองมา
โอ้เรียนวิซ่าน้ำมันไอ้พ่อใหญ่สังทอง
โอ้แม่นแม่แม่ไก่เออสังท่องไก่ท่องนี่สิแฉแล้วเนาะ
นั่นนะเห็นไหมคะ เห็นไหมอืม
อ้าวบัดลองเบิ่งมาแล้วเด้อปลาหัวจุ่มกันมาแล้วโอ้ยเกิดง่ายก็หยังต่อปลาฟาร์มนี่ผู้ที่ใช้ฟาร์มเด้อผู้ใดสนใจ
มันหลีอยู่ป่ามันก็เสีย
จ้าจ้าลูกผาพันปลานะคะ มีพันปลาทุกชนิดด้วยจ้าเด้
ปลาน้ำจืดนะครับ
อ ปลาน้ำจืดพี่น้องไม่ทำทำคลิปช็อตไว้มันนะนี่ป้าเดี๋ยวเอาทำทำคลิปยาว
ปลาผู้ใหญ่ ขอเอื่นอยู่เอามาละบัดนี้
เราง่ายแต่ปลาบ้านเพิ่น
โอ้หอด
ไปเอาคืน เอาคืน มันสิออกเบิดแล้ว
เดี๋ยวๆเอาเอาช็อตตัวนี้ก่อนช็อตตัวนี้ก่อน
อื้อ
โอ้โหโห
ยอด
โอ้ย
โหปลา
โอ้โห
ปลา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 
ฮึ
ปลาปลาโอ้โห
ตัวแดงนั่นคัดออก ตัวแดงนั่นคัดออก
โอ้ยเอาขนาด
มาแล้วมาแล้วช่อนปลานะคะ
หาวคือเจ้าของเนาะ
เอ้
ปลากะหาวคือเจ้าของแท้
ย โอ้ย
มีมีทุกชนิดเลย
โอ้ย
ว่าได้อยากกินอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
นะคะ
ปลาซิวก็มีไหม
มีทุกชนิดปลามันมีแต่ปลาเป่ามั้ง
ตัวแดงหันกับอันนี้บ่
ลูกน้องมาท่านกินเขาวแตะมือบ้านหาปลาไปต้ม
ใช้เอาเอางะออกให้เบิ่งแหน่น่ะในนั่นน่ะ
อ่า อันนี้ปลานิ่นเนาะครับเนาะปลานิ่น
เอาคือเถอะ
อันนี้สิปลาปลาใน
อ๋อสีทองปลาใน
ปลาสลิด
เออ
ไม่ว่าปลาสลิด
นี่ตัวเงาวๆนี่ปลาอย่างคน
นวลจันทร์
นวลจันทร์อ่าบัดนี้ห้าเทียใส่สอบ
โอ
เออ
อืม
เออ
้
อืมไปเห็นหยังเนาะ
สะออนสะออนพี่น้องอ่าเอาไปปิ้งบานปิ้งกินกระตำบักหุ่งพี่น้อง
เดี๋ยวไปเนี่ย ครับ
แบกแต่บาพร้อมปะ
อ่า
ต่าง
ไปละเด้อบานไปละเด้อบาน
ว่าอะไรบัด อันเห็นสวนนี่นี่เหมือนปลาผมนี่ ผมมาหลัก
เอาไปบ่อหลังของ
คนส่งปลา คนส่งปลา
ว่าครับกินเอาซ้ำนี่
อ๋อ
รออยู่
แล้วคลิปสั้นป้าไม่ได้คลิปยาวเลย
ไปลอยเถอะผู้ติดตามผู้ติดตามเท่าไหร่ครับ
ไอ้ของป้านะแสนกว่าแล้ว
ใคร
โอ้ เพจยังซื้อช่องยัง
ไอของอะไรป้า
ป้าจำลองสหายหลายคน
โอ้ป้าจำลอง
เข้าไปกดให้เลยเด้อ
ครับครับครับ
กดติดตามให้เด้อผู้บ่าวเด้อ
กดยังไงเพิ่นมา
ป้าจำลอง
สหายหลายคน
สหายหลายคนพร้อม
ไปทายอีกที่ครับอยู่ข้างในข้างใต้
จ้า
ป้าไปเบิ่งบ่อป่า
ไปะไปเบิ่งบ่ปะไปโตกันแล้วค่ะไก่เงินไก่ทอง นี่ค่ะไก่เงินไก่ทองนะคะ
อืมลูกมันทันมีปลาดุกปลาอะไรมีหมดนั่นแหละ
แวะดูฟาร์มปลาเขาเมื่อกี้เนี่ย ฟาร์ม
เขามีฟาร์มเพราะว่ามันมีคลองน้ำผ่าน
อืม เนาะ
มีเป็นสิบสิบยี่สิบฟาร์มเขาไม่ทำนากันเขาทำฟาร์มปลาหมดแถวนี้มีคลองน้ำผ่านไง
เขาก็มาซื้อพันธุ์ปลานะมั้งอันนี้
ใจนี่เข้ามารอ
อืมอืม
นู่นมันลงไปลึกๆแล้วไม่เราไม่ไปหรอก
ก็มันบอกว่าไปไม่ได้ดอกไกลปุ๊บปุ๊บ
นี่ในถุงนี้ที่เข้าขึ้นมาป้าเข้ามาเกาะถุงเกาะถุง
เอ อเออเออเออ
อืม มีหมดนั่นแหละ
แมน แมนนั่นล่ะ
มันก็ใช่หมดเลย
อืม ไม่รู้ได้ไง คนขยัน คนอำนาจเจริญ เป็นคนขยันค่ะ ดูก็รู้ อันนี้จะปลาอันจะบอกอันนั้นกินเม็ดมัน
ไม่
กินเม็ดมันบัว
บัวบัวที่กินเม็ดไม่ได้
บอกอันแบบไหนอะ เขาเลี้ยงปลาด้วยไหมเนาะ
เลี้ยงปลาด้วยข้างล่าง
ในบัว
นี่ที่มีน้ำนะเขาเลี้ยงปลาหมดนั่นแหละ
ทั้งหมดอะใช่ไหม
ใช่นู่นดูข้างในสิ
อืม ถนนหนทางก็สะอาดมากเลย มีแต่ป่าเห็ดค่ะ อืม เห็ดเขาไม่จำเป็นต้องไปหาอยู่ตรงภูตรงเขาเนาะ
โอ้ยเก็บ
หาแถวนี้ก็ได้
ข้างข้างหมอไว้ย่างไปเก็บก็ได้กินบ่ได้คุยเด้เห็นไหมหน้าบ้านแม่ทองน่ะเขามาเอาทีละกระตาบ
ตอนนี้ก็เดินทาง บ้านโคกจักจักบ่
ต้นจักรจันทร์
จักรจันทร์เอ๊ะถึงเวลาจักรจันทร์มันมีไหมปะทอง
มีมันก็มี
เจ้าเจ้าเอาไข่จักรจันทร์เข้าตู้หรือเปล่า
เข้า
ค่อยก็โอ้ยถ้าค่อยเอา อันนี้โยนไปให้ คุณวิเชียนสงสัยเฮาบ่ได้กินแมงแคงอยู่วะงานนี้
อ่า
โอเคค่ะ เดี๋ยวยายขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ